ครับผมมาพูดถึงเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ที่ท่านเห็นนี่เป็นกระชังแม่นะครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมคัดไหมผม คัดครับ คัดแบบไหน <laughs> คัดเอา ตัวที่มันโตๆก่อนละครับเนาะตัวเล็กเราก็ เอาออกนะครับ ส่วนตัวผู้นี่ เหมือนกันครับเอาตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆไว้ก่อนแต่พอเอามาลงแล้วเนี่ย มันเกิดปัญหาก็คือตัวผู้ไม่พอเนาะ พอเกิดตัวผู้ไม่พอไข่ที่ออกมาฟักออกมาเนี่ยตัวมัน น้อยนะครับเรียกว่าไข่ฝ่อนะครับ พอแตกออกมาเนี่ยเป็นไข่ฝ่อซะมากกว่านะครับก็เลย ต้องเร่งจัดหาตัวผู้คัดตัวผู้มาลงให้มีจำนวนเท่าๆกันนะครับ ฉะนั้น การจะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยตัวผู้กับตัวเมียต้องเหมาะสมเท่าๆกันนะครับ ซึ่งปัญหามันก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เลี้ยงนานๆประมาณปีนึงเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ กระดองเรื่องของเปลือกนะครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ถามว่าสนใจไหม ก็สนใจครับแต่ว่า เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอย่างเงี้ย ผมก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเลี้ยงกลางแจ้งนะครับมันไม่ได้มีร่มเงาให้เขาไม่ได้มีทุนหนานะครับ ก็เริ่มเลี้ยงจาก ที่ว่าไม่มีเงินนี่แหละ แล้วกระชังนี้เป็นกระชังแรกนะครับเราก็คัดเป็นกระชังที่สองเป็นกระชังแม่ตรงนู้นนะครับ เรื่องของเนื้อมันจะเหลืองไม่เหลืองตรงนี้ สิ่งแรกที่ผมคำนึงคือขอให้ เนื้อเขาเนี่ยดูสะอาดน่ากินนะครับไม่จำเป็นต้องเหลืองอลามงามตามาก นะครับก็คือผมเลี้ยงเองขายเองมันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็ จบเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะใครสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับ คือก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ก็เป็น คำแนะนำจากประสบการณ์ นะครับใคร อยากทราบอะไรไงก็ถามมาถ้าตอบได้ก็ตอบครับตอบไม่ได้ก็จะถามผู้รู้ให้นะครับ